สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้เพื่อนมีเมาส์จาก CM Storm มาให้ชมกัน นั่นก็คือ CM Storm Mizar เจ้าตัว CM Storm Mizar ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่ของเจ้าตัว Algor นะครับผมอ่ะจินนี่หยิบไอ้กล่องเอา Algor มาให้หน่อยอ่าเจ้าตัวนี้จะเป็นอ่า Avago Laser Sensor นะฮะ Algor เพื่อนเคยรีวิวไปแล้วนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็น Optical Avago สามศูนย์เก้าศูนย์นะฮะส่วนเซนเซนเซอร์ Avago ของเจ้าตัว Mizar ตัวนี้น่าจะเป็น Avago เก้าพันแปดร้อย ซึ่งเป็นเซนเซอร์ที่ค่อนข้าง ฮอตฮิตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่ายี่ห้อไหนใช้บ้าง บางคนก็น่าจะรู้เดี๋ยวหลังไมค์กันได้ว่าหลายยี่ห้อเลยนะแบรนด์ดังใช้ Avago เก้าพันแปดร้อย กันบรึ้มเลยนะฮะมาว่าถึงจุดเด่นเลยแล้วกันนะฮะป้าบหันมาข้างหลังเลย นี่ฮะสวิชที่คลิปก่อนที่อ่าอ่าอะไรนะ Algor พี่วันบอกว่ามันไม่น่าจะใช่ Cherry อ่าไม่ไม่น่าใช่ Cherry Switch ฮะมันมันเป็น Japan Omron Switch นะฮะผมเขาเรียกว่า Japan Omron Switch เป็นสวิตช์ที่ใช้คลิกของเจ้าตัวเมาส์นี้นะฮะ ปรับ ดี พี ไอ ได้สี่ เลเวล เซนเซอร์ใช้ Avago เก้าพันแปดร้อย ปรับสีของ แอล อี ดี โลโก้อ่าโลโก้ CM Storm ที่เมาส์อ่ะได้เจ็ดสี ตรงนิ้วโป้งกับตรงด้านนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยก็จะมีวัสดุเหมือนเป็น rubber เป็นเป็นปุ่มเป็นปุ่มให้มันรู้สึกจับกระชับนะฮะ รูปทรงโดยรวมเนี่ยก็จะเหมือนกันเป๊ะกับเจ้าตัว Algor นะฮะ นั่นก็คือทรงคลาสสิกแบบ ไอ บี สามจุดศูนย์ นะครับผม และที่สำคัญตัวนี้มีซอฟต์แวร์มาให้ด้วยแล้วก็ปรับสามารถปรับมาโครง macro อะไรได้นะฮะ ไม่รอรีฮะมาดูตัวเมาส์กันแม่ตัวนี้ทำดูดูพรีเมียมกว่าเจ้าตัว Algor เพราะมันน่าจะแพงกว่านะฮะ สายมาเป็นสายถักเลยนะฮะนี่ถัดออกมาอ่ะไหนๆดูด้านล่างกันก่อน ด้านล่างก็นี่แน่นอนฮะเป็นเลเซอร์เซนเซอร์ก็จะไม่มีแสง การวาง feet หรือว่าวาง glide เนี่ยเหมือนเดิมทุกประการนะฮะ เหมือนเจ้าตัว Algor ทุกประการ นี่ฮะที่ไม่เหมือนกันฮะด้านข้างก็จะมีเหมือนเหมือนเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำนะฮะ เวลาจับแล้วมันจะรู้สึกกระชับมากกว่าเจ้าตัว Algor ตูดนะฮะ มีลายเหงื่อพี่แว่นนิดหน่อยนะ ฝั่งขวากันบ้างนะฮะ ด้านหน้า อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่มัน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 ขรุขระจริง นี่ฮะ ส่วนนี้พื้นผิว โอเค ไหนๆก็ไหนๆฮะ เดี๋ยวคลิกให้ดู นี่ฮะ Japan Omron Switch นะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น Cherry มันจะแข็งโป๊กมากกว่านี้อีก ไฟปรับได้สี่ระดับตามแสงเลยฮะ ต่ำสุดก็เหมือนอัลกอต่ำสุดสีนี้ ถัดมาสีแดงสีปุ๊บแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ แต่เราสามารถไปจูนในซอฟต์แวร์ได้อีกทีหนึ่งว่าแต่ละแต่ละแต่ละ stage อะสี่ stage เนี่ยเราจะปรับที่ความเร็วเท่าไหร่ ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ สองร้อยถึง แปดพันสองร้อย เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูซอฟต์แวร์แล้วก็ไปลองยิงกันดูนะฮะ หน้าตาที่เห็นนี่ก็คือเจ้าตัวซอฟต์แวร์ของ CM Storm Mizar นะครับผม หน้าตาสวยงามเลย ดำม่วงนะ โอเค จอ main ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็จะเป็นปุ่ม เจ็ด ปุ่มที่เขาบอกว่าเป็น เจ็ด button นะฮะ สามารถปรับได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นอะไร Rapid Fire ก็มีนะ Rapid Fire นี่แล้วแต่แล้วแต่เลือกเล่นเลยนะฮะ มาดู Advanced นะฮะ Advanced ก็จะเป็นหน้าตาที่เราจะปรับแต่งกันเยอะที่สุดนะฮะ ดี พี ไอ ปรับได้ สี่ stage เหมือนเดิม แต่ก็ปรับได้ตั้งแต่ สองร้อย จนถึง แปดพันสองร้อย ดี พี ไอ นะฮะ แล้วก็สามารถปรับเป็นแกน X แกน Y ได้ทั้ง สี่ ทั้ง สี่ อันเลยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็น polling rate polling rate นี่โหย่อยมากฮะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบหก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยสามสิบสาม ห้าร้อย แล้วก็มาที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ เรียกว่าย่อยแต่พี่แว่นเลือกเล่นที่ ห้าร้อย นะฮะ ส่วนนี้คือ แอล อี ดี mode ไฟก็คือ always on เปิดตลอด ปิดตลอด always off ให้หายใจ breathing แล้วก็ rapid fire นะครับผมก็แล้วแต่ว่า rapid fire นี่จะเป็นแล้วแต่เราเรายิงจังหวะที่เรายิงนะฮะ ไฟไม่ขึ้นตามนั้น Light breathing ก็คือให้แสงสว่างมันกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้มันหนาสุดแสงสว่างสุดเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีไม่มีอะไรเป็นเป็นความเร็วเมาส์ของ Windows นะฮะ double click double click ก็ test ได้ ส่วนไฟก็มีให้เลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สีนะฮะ ไฟมีเลือก เจ็ด สี หน้าตานี้ macro ฮะ โอ้โหสำหรับคนที่เล่นเกม เอ พี เอส แบบออนไลน์ อย่างเช่น Point Blank เอส เอฟ อะไรพวกนี้อ่า เอ วี เอ เวลายิง snipe หรือว่ายิงลูกซองอ่ะ ยิงเสร็จแล้วก็ให้มันเปลี่ยนสลับปืนอะไรอย่างงี้ฮะ อันนี้เดี๋ยวคงต้องเจาะลึกกันอีกที น่าจะมีคลิปมาอีกรอบนึงนะฮะ เป็นคลิปแบบอ่าเลือกอ่าการตั้ง macro ของของไอ้เมาส์ของไอ้ Mizar ตัวนี้นะฮะ คนที่เล่น macro อยู่แล้วน่าจะน่าจะอ่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีฮะ แต่พี่แว่นส่วนตัวเนี่ยเป็นสายยิงฮะ ยิงอย่างเดียวฮะ ไม่ค่อยจะเล่น macro เท่าไหร่ เพราะว่าเราเล่นยิง ยิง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 กดคลิกอย่างเดียวนะฮะ ส่วนนี้เป็นโปรไฟล์นะ โปรไฟล์มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ทำไมต้องเป็นศูนย์นะศูนย์นะ default อ่ะมันคือสี่โปรไฟล์นั่นเอง พี่แว่นก็งงนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม Library ก็เป็นพวกอ่า macro อะไรพวกนี้นะ import export พวกโปรไฟล์นะฮะ เมาส์มีเมาส์มีอ่า memory อยู่ในตัวฮะ สามารถเซตแล้วก็ไปเสียบเครื่องอื่นได้ Support ก็ไม่มีอะไร Version Info นี่ Software Firmware อะไรอย่างนี้ ก็นี่คือหน้าตาคร่าวๆของซอฟต์แวร์ของ CM Storm Mizar โอเคครับ มาลองเล่น ซี เอส โก กัน เหมือนเจ้าตัวอัลกอฮะ ตัวนี้ Mizar พี่แว่นปรับที่ แปดร้อย ดี พี ไอ แล้วก็ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ปรับเฮิร์ตซ์ได้นะฮะ เป็น ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะ <laughs> ตายเลยยิงไม่ทัน อ่ะ ตัวนี้ อ่า ได้อยู่ ด้วยความที่เป็นเลเซอร์ฮะ เลเซอร์เซนเซอร์มันจะรู้สึกแบบ อ่า ยังไงเดี๋ยว response มันจะไวกว่า optical หน่อย อ่า เดี๋ยวลองไปสักพักอะ อารมณ์การจับก็คล้ายๆเจ้าตัวอัลกอฮะ แต่ที่จะไม่คล้ายก็คือตรง ตรงนิ้วโป้งกับตรงนิ้วนางมันจะมี วัสดุที่ อ่า สักๆนิ้วหน่อยนะ อย่างที่แว่นโชว์เห็นตอนแรกนะครับผม การจับก็คงแบบเป็นแบบแบบปาล์มเหมือนเดิม ทำไมวิ่งไม่เจอใครเลยเนี่ย โอ้โห พอเจอก็ตายแว่นเลือดเหลือน้อย เดี๋ยวสักอีกสองตัวนะฮะ ยิงตายสักสองตัวนะ อ่ะ เดี๋ยวลืมให้ดูครับว่าถ้ากวาดเมาส์ อื้อหือ ใจเย็นดิ เอ็กซ์มาร์ กวาดเมาส์นี่ฮะ ห้าร้อยเฮิร์ตซ์ ไวๆนะฮะ นี่ไวๆ ถือว่าไม่เร็วฮะ โอ้โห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  เฮ้ย ไม่ตายวะ โอ้โห สวนมานัดเดียวตาย มา อีกสักสองตัวฮะ เอ เค สี่เจ็ด ตายเป็นหนึ่งฮะ พี่แวนนึกว่ายังเดินไม่ได้ฮะ อ่า เหลือสิบเก้า โอ้โห โอเค ก็คร่าวๆ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ่า อีกตัว อีกตัว ตายปะน่ะ ตายปะ <laughs> เหลี่ยมไม่สู้ไม่ได้ โอเค ก็ถือว่าคร่าวๆสำหรับเจ้าตัว Mizar นะผม เดี๋ยวฟังสรุปกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็สำหรับเจ้าตัว Mizar ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวรุ่นพี่ของซีรีส์ เมาส์แบบคลาสสิกสไตล์ของทาง CM Storm เลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ เอามาโปะคู่กับ ไอ เอ็ม วี สามจุดศูนย์ ดูก็เหมือนพี่กับน้องเลยนะฮะ อย่างที่ทราบว่า ไอ เอ็ม วี สามจุดศูนย์ อ่ะ หาซื้อยากแล้ว มันไม่ไม่ผลิตมาแล้วฮะ ใครใช้ก็ต้อง pre-order จากจีนมา แล้วก็บางทีก็เปิดดูไส้ในนี่สนงสนิมเต็มหมดเลยฮะ CM Storm ก็ นึกถึงจุดนี้นะฮะ แล้วก็ทำเมาส์ที่รูปร่างรูปทรง แทบจะเหมือนกันนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบเมาส์ทรงนี้ ทรงมือขวานะฮะ คลาสสิกสไตล์นะครับผม ถือว่า ผลการ test ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ CM Storm Mizar ใครที่สนใจเมาส์รูปทรงแบบนี้แล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ เซ็นเซอร์ใหม่ๆ สามารถปรับ macro ได้นะฮะ ใช้แล้วก็ตอบสนองกับมือได้เป็นอย่างดีนะครับผม ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะครับผม โอเค วันนี้เดี๋ยวแว่นขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
ชาชิก็ชอบใจ ทอมทอม where you go last night I love เมืองไทย I like ผัดผง น้องนางคงทำให้ทอมลุ่มหลง I love ผัดผง